นี่หัวหน้าน้ำหวานกำลัง ชม ฝักบัวหวานนะคะ ทุ่งนาบัวของบ้านหงแดงตำบลนาคายอำเภอตาลสุมค่ะ บัวสวยงาม
สวยมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ คุณแม่ทุกท่านนะคะฉันอยู่กับคุณแม่ค่ะคุณแม่แนะนำตัวค่ะ
คุณแม่สาครธิดากุลค่ะผู้ใหญ่บ้านบ้านหองแดงค่ะ ประธานกลุ่มนาบัวค่ะ
ค่ะตอนนี้ฉันอยู่ที่อำเภอตาลสุมนะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
อำเภอตาลสุมค่ะ
เดี๋ยวหนูจะขอสัมภาษณ์คุณแม่เกี่ยวกับกลุ่ม
การทำข้าวเกรียบจากเม็ดบัว
การทำผลิตภัณฑ์จากเม็ดบัวนะ
เริ่มจากการนำฝักบัวนะคะ จาก ทุ่งนาบัวนะคะ เลือก ฝักบัวที่ค่อนข้างจะแก่นิดนึงนะคะ ไม่อ่อนจนเกินไปนะคะ จากนั้นก็นำมาผ่านะคะ เมล็ดแล้วก็แกะเม็ดออก แล้วก็เอาดีบัวออกนะคะ ตรงกลางของเม็ดบัวนะคะ จะมีไส้สีเขียวๆนะคะ เขาก็เรียกว่าดีบัวค่ะ ก็แยกออกไปนะคะ เนื่องจากว่าดีบัวสีเขียวตรงไส้ตรงกลางนั้นจะทำให้มีรสชาติขมค่ะ ก็ผ่าเอาเปลือกออกนะคะ เม็ดบัวที่เราแกะไว้ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ได้ตามจำนวนที่ต้องการแล้วนะคะ เมื่อได้ปริมาณเม็ดบัวที่ต้องการแล้วก็นำไปใส่เครื่องปั่นค่ะ ในการปั่นเม็ดบัว 500 กรัมหรือครึ่งกิโลของเรานะคะ ก็ต้องผสมน้ำเปล่าไปด้วยนะคะ จะได้ปั่นง่ายๆนะคะ จากนั้นก็กดเครื่องปั่นให้ทำงานได้เลยค่ะ ปั่นไปเรื่อยๆนะคะ จนเม็ดบัวในโถปั่นละเอียดนะคะ เมื่อเม็ดบัวละเอียดดีแล้วนะคะ ก็นำไปใส่ภาชนะนะคะ หรือใส่หม้อนะคะ ฝักบัวที่ปั่นจนละเอียดนะคะ เราก็จะต้องปรุงรสด้วยเกลือแล้วก็รสดีนะคะ สำหรับปริมาณ บัว 500 กรัม เราก็จะใส่เกลือประมาณ 1 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็รสดี 3 ช้อนโต๊ะค่ะ รวมทั้งใส่น้ำเปล่าด้วยนะคะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็นำหม้อนะคะไปตั้งไฟ แล้วก็คนไปเรื่อยๆค่ะ ถ้าไม่คนนะคะจะติดก้นหม้อค่ะ เมื่อส่วนผสมเม็ดบัวเดือดแล้วนะคะ ก็นำลงมาพักจากเตาไฟค่ะ แล้วก็นำมาคนให้คลายความร้อน
ยกบัวที่ คนจนเดือดแล้วนะคะ จากกระทะ จากเตา ต่อไปจะเป็นขั้นตอนการนำแป้ง
ใส่ต้องสีถุงมือ
ปริมาณเท่าไหร่คะ 1 ถุงเลยเหรอคะ
นี่มันอะไร5 5
500 มิล 500 กรัม ครึ่งกิโล
ใส่ซี
ใช้แป้งมันสิงคโปร์ใช่ไหมคะ
เอา
ประมาณ
เอาเลยแล้วก็แปะเอาหมดเลยแล้วก็เอาน้ำคุณมาเติมน้ำ
2 กิโล 4 ถุงถุงละ 500 ใส่ลงไปในเม็ดบัวที่ ต้มจนเดือด กวนจนเดือดนะคะ ถุงที่3แล้วนะคะ เหลืออีก1ถุง ถุงที่4ครบแล้ว2กิโล
ทั้งหมด2 กิโล
เหนียวไหมคะแม่
ก็ต้องเอาค่ะ
ต้องเติมน้ำด้วยใช่ไหมคะจะเติมน้ำอุ่น
อุ่นปะอุ่นปะอุ่นแล้ว เติมค่ะเติม
ปริมาณน้ำอุ่นนี้เท่าไหร่คะ ที่เติม
ใส่จนมันแบบมันเท่าไหร่นะคะ
อ๋อค่ะ
ถ้าใส่น้ำไปก็จะแฉะ
เติมไปเรื่อยๆนะคะ
เอาพอก่อนค่ะ
จนกว่าแป้งมันจะ ได้ที่
อืม
คลุกเคล้าให้เข้ากัน
เอาให้เข้ากัน
จนแป้งไม่เป็นผงแล้วใช่ไหมคะ
โอ้ยคือหอนแต่ละคุณหอนคุณหอนปะน้ำคุณหอนแห้งปะ
น้ำร้อน น้ำอุ่น แป้งมันจะสุกใช่ไหม
เขามีเครื่องซีนแล้วก็ เขาเฮ็ดเอง เอาเหลือยายค่ะ มีซองไม่เอาอีก
เป็นกิจกรรมที่ได้ร่วมมือสุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นการ พบกลุ่มใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ได้สร้างสัมพันธ์ในชุมชน แล้วก็ได้มีรายได้ด้วยนะคะ
เราแต่งสวยไง <laughs> ทุกวันเราจะใส่หมวกแล้วก็มีกันเปื้อนด้วยนะคะ วันนี้เราแต่งสวยเราเลยไม่ได้ใส่ ระวังนะคะ
หมูยอพร้อมแล้วค่ะ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือมันสำ ไม่ใช่ <laughs> เอาไปนึ่งค่ะ ขั้นตอนนึ่ง
ได้
เอานึ่งแล้ว ประมาณ 20 นาทีก็น่าจะได้ หลังจากเอาออกจาก นึ่งแล้วนะคะ ก็จะมาเป็นลักษณะนี้ แล้วก็ต้องเอาไป
หั่น
แช่เย็นก่อนนะคะ จะได้หั่นได้ง่ายๆนะคะ
เอาไปแช่เย็นก่อนแล้วก็ไปหั่น
ค่ะ อันนี้สมมุติว่าเราแช่เย็นมาแล้ว ก็จะขั้นการหั่น เครื่องหั่นนี้ซื้อที่ไหนคะ สั่ง
สั่งค่ะ
ใช้เครื่องหั่นก็จะเป็นขนาดที่เท่ากันนะคะ ก็ ไม่เหนื่อยด้วย ก่อนที่จะมีเครื่องนี้แม่ทำยังไงคะ มีดหั่นเองเหรอคะ
เอามีดหั่นค่ะ มันจะเป็นแบบมีดฝาน
อ๋อ
เมื่อก่อน ต้องแช่แข็งแช่ช่องฟรีซ
แช่ให้เย็นๆเนาะถึงหั่นได้
ค่ะ แล้วก็เลย หั่นได้
เราจะใช้น้ำมันร้อนนะคะ จนถึงเดือดใช่ไหมคะ แต่ตอนทอดนี่ใช้ไฟปานกลางไหมคะ หรือใช้ไฟแรง ใช้ไฟแรงนะคะ ว้าว พองขึ้นมาเลย เสร็จแล้ว เขย่าเขย่าเสด็จน้ำมัน
ใส่ร้อนๆมันกรอบดี
อันนี้ทอดมาใหม่ๆนะคะ เดี๋ยวให้พิธีกรเราชิมนะคะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไงจะกรอบไหม
อันนี้เสียงนะคะ
กรอบไหมคะ
กรอบหอม
ไปแก้มอะไรดีครับ
ละมุนลิ้นมากมากเลยค่ะ
ไปแก้มอะไรดี
ขาดอะไรไหม ขาดน้ำอะไรไหม
ละลายในปาก
กินกับส้มตำมันจะรสเผ็ดส้มตำบางทีได้กิน
อืม
อร่อยมากค่ะ
ค่ะ
แล้วก็กินเป็นแบบ
เราต้องทดลองชิมนะคะ เดี๋ยวแต่ว่าคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง
มาเดี๋ยวทายให้
เดี๋ยวชิมให้ฟังเสียงนะคะ อืม
ครับ เอาฝาหายไปเลยครับตรงนั้น
ให้ชิมด้วยเหรอ
เอาผู้ใดหยิบฝาไป โอ้ยสองอัน
อร่อยมากค่ะ
อร่อยมาก
ข้าวเกรียบเม็ดบัวค่ะ
เดี๋ยว อันนี้แล้วปุ๊บเดี๋ยวมาเรียง
รสชาติดีนะคะอร่อยมาก
นะครับ
กินใหม่ๆสดๆ
แซ่บ